มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีๆเลยนะคะ มีบ้านพักให้ถึงสองหลังเลยค่ะทุกท่าน อยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ บ้านสองหลังพร้อมที่ดินค่ะทุกท่าน ในป้ายกับในรายละเอียดที่เจ้าของได้ใส่ไว้ก็จะต่างกันนิดนึงนะคะทุกท่าน บ้านทำเลดีๆค่ะ อยู่ในซอยเทศบาล ยี่สิบสาม ตำบลสิงห์ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ห่างจากถนนสายหลักบางระจันสิงห์บุรีประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ อยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอบางระจัน อยู่ตรงข้ามโรงเรียนค่ะ อยู่ในชุมชนบ้านไม้ดัดนะคะ อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้ธนาคารออมสิน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้สหกรณ์การเกษตรบางระจัน อยู่ห่างจากโรงเรียนบางระจันวิทยาไม่ถึง สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสดด้วยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะมีบ้านพักสองหลังพร้อมที่ดินนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปดูพื้นที่และสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆด้วย JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ